สิวที่หลังและหน้าอกดูแลต่างจากสิวที่หน้าไหม มาฟังคำตอบจากหมอเหมี่ยวกันนะคะ สิวไม่ได้ขึ้นแค่ที่ใบหน้านะคะ สามารถขึ้นบริเวณหลังและหน้าอกได้เช่นกันค่ะ สาเหตุหลักๆนะคะ ก็จะคล้ายกับสิวบนใบหน้า ก็คือการอุดตันของรูขุมขนจากน้ำมัน แล้วก็เซลล์ผิวที่ตายแล้วค่ะ แต่ว่าผิวบริเวณลำตัวเนี่ยจะมีความหนามากกว่าที่หน้า ทำให้การดูแลเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ โดยเริ่มจากการอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายทันทีหลังจากที่เราออกกำลังกายหรือว่ามีเหงื่อออกมากๆนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ แล้วก็พยายามเลือกใช้สบู่อาบน้ำที่มีส่วนผสมของสารที่ช่วยเรื่องเอ่อลดการเกิดแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนค่ะ นอกจากนี้นะคะ พยายามให้สวมเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี แล้วก็ไม่รัดแน่นจนเกินไปค่ะ เพื่อช่วยเรื่องลดความอับชื้น แล้วก็การเสียดสีที่จะกระตุ้นสิวได้ค่ะ หากยังดูแลเบื้องต้นแล้วสิวยังไม่ดีขึ้นนะคะ หรือว่ามีสิวอักเสบมากขึ้นเนี่ย แนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำแนะนำที่เหมาะสมนะคะ